โย เย่ โย เย่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในเกม Short Life โอเค เลเวลสิบ มาเออ เออ ไม่นะ โอเค ชิบ อ่า มาแล้ว ถังระเบิดโดดข้ามไป อุ้ย โอเค ระวังขวานด้วย โอ้ ต้องระวังอ่ะ เกือบไปแล้วทุกคน โอเคมาแล้ว เออเฮ้ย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 เกือบไป เฮ้ย รอดได้ไงอ่ะ ไม่เก็บดาวแล้ว โอเค รอด ไม่โดนหรอก โอเค ผ่าน มาทุกคน เลเวลที่สิบเอ็ด ขึ้นลิฟต์ เออ เออ เดี๋ยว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 ปลอดภัยอยู่ โอ๊ย นายต่อยใช้ทำไมเนี่ย มาดูว่ามีคนต่อยหน้าผมนะเมื่อกี้โคตรเจ็บเลย โอเคเราขึ้นรถเข็นดีกว่า ไม่ใช่รถเข็น รถราง เอ้ย ไม่ใช่รถราง รถถังเรียกรถอะไรไม่รู้ โอเค ทำไมต้องถอยหลังกันด้วย เฮ้ย ระเบิด โอเค ชึบ อ่า โอเค ห้ามโดนเลื่อยใช่ไหม โอเค เอ้ย ฝั่งนี้ เฮ้ย โอเค ไป โอ้ no มีด โอ้ย มีดปักท้องเลยโห โคตรเจ็บ มา ฮึด เฮ้ย เสียว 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 เกาะเล่นหน่อยนะครับทุกคน เกาะแน่นๆเนาะ เกาะแน่นๆ โอเค โอ้ย เดี๋ยว ชึบโอเคเข้าเส้นชัยแล้วไปโรงพยาบาลกันชึบ เลเวลที่สิบสอง เราต้องเตะฟุตบอลไปใช่ไหมดูระเบิดเอ้ย โอ้โห ระเบิดระเบิด มาทุกคนชึบ เอ้ยพี่พี่พี่โอ้ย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  โอ้ยยืนไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ย มา เตะลูกฟุตบอลไปอ้าว เตะกันทำไมเล่า โธ่ ฮึด ยา มา โอเค ระเบิดระเบิด เศษระเบิดกระเจิงกระจายโอ้โห โอ้ย หนึ่ง ไปเลยโอ้ขาขาด โอเครอดอยู่ วิ่งขึ้นไป เราต้องสู้ เพื่อชีวิต เอ่อ โอเค ไป อ่ะฮือ มา เตะลูกบอลไปโอ้ไม่นะ ระเบิดระเบิดโอเค โอ้ย ขอนับก่อนนะ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม เอ้ยโอเค โหโดนธนูปักไปเกียนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าอัน ไม่นะ โอเค เอออย่างเทพ มาเออเออดาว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  ขอเก็บดาวหน่อย โอ้ย ยืนไม่ไหว โอ้ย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  ตายฮะ เอ้ย โอ้ยน่าจะเก็บดาวไม่ได้นะทุกคน เอ่อลูกตุ่มกระโดดหลบ ชื่อ มา โกโก เออ โอเค ผ่านอยู่ทุกคนมา มาเลเวลสิบสาม ว้าว นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ไม่รู้จักมาก่อนเลย เอ้ยน้ำมันฟันเครือง เอ้ย ฟันเฟือง ว้าว น้ำมันหนาม แสนทรมาน ไป เก็บดาวแบบระมัดระวังระมุดระวัง ถอยหน่อยครับ ถอยหน่อยครับ โอเคครับ อ๋อ นี่ ฉันจะเหยียบแกให้แบนไปเลย นี่มันเท้าใครกันเนี่ย อือหือ เหม็นมาก จะอ้วกแล้ว โอเค โอ้ย รอดมาได้ หวังว่าคง สวัสดี ว้า ว้า โอเค หลบได้ เลื่อยเหรอ สบาย เฮ้ย มา ชืบ เออ เกือบไปแล้ว มา ถอยหน่อยครับ เออ ครับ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  ชุบ ชุบ โอ๊ย ไม่รอด ทุกคนเราต้องระวังเลื่อยนะ เนี่ย ถ้าไม่ระวังเนี่ยมันจะฟันหัวเราได้ โอเค เกือบไปแล้ว มาหน้าแล้วก็ระวังอันนี้ด้วย เออ เสียว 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 โอเค ทุกคน ห้ามเหยียบปุ่ม อันนี้รู้ โอเค เก็บดาว ชุบ